안녕하세요 ชาอึนมิดา ชาอึนมิดา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT. TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่าThe Day Come Home นะครับซึ่งชื่อเกมมันแปลว่าอะไรก็ช่างแม่งนะครับไม่รู้แปลไม่ออกนะฮะซึ่งเนื้อหาเกมนี้นะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับเรื่องย่อนะครับคุณเป็นวิศวกรที่เพิ่งสูญเสียภรรยาของเขาภรรยาของคุณฆ่าตัวตายโดยไม่มีเหตุที่แน่ชัดแม้ว่าเธอจะตั้งครรภ์ เรื่องราวเกิดขึ้นในวันเดียวที่คุณฝังศพภรรยาคุณกำลังจะกลับบ้านแต่จะอยู่คนเดียวไหม เราไม่รู้นะครับว่าตัวเรานะครับ อยู่คนเดียวในห้องนี้จริงหรือเปล่านะครับกดเล่นเลย มาเกมนี้ ถือว่าเป็นเกมที่แบบว่าผมเคยเล่นเมื่อวานแล้วนะครับแต่ตอนเริ่มอัดมันชิบหายครับเป็นอะไรไม่รู้นะฮะก็เลยแบบมาเล่นใหม่ผมเล่นไปนิดเดียวเองนะฮะแต่ผมเริ่มรู้แล้วต้องเดินตัวไหนฮะ ไปเลยไปชั้น9ลิฟต์นี้ นะ พอรู้อยู่ฮะท่านผู้ชมครับ ไปทางนี้นะฮะเกมนี้ถือว่าเป็นระบบที่แบบสุดยอดมากท่านผู้ชมครับ ผมชอบมากเลยนะฮะ ภาพอะไรอย่างนี้ดูแบบสุดยอด ดูหลอนไป โอเค ขึ้นลิฟต์เราต้องไปลิฟต์9นะท่านผู้ชมครับ อะไรอะกดตัวนี้โอเค เราต้องไปชั้น9นะครับ9ระวัง9 9รักเธออะไรเล่นเหี้ยอะไร <laughs> เล่นอะไรวะคิดไม่ทันท่านผู้ชมช่างแม่งเถอะนะฮะ รอกัน มา โอเค เราต้องไปชั้น9ท่านผู้ชมครับชั้น9อยู่นี่โอเค ไปเลย let's go นะ นี่คือมือถือคู่ใจของผมท่านผู้ชมครับถ้าผมแปลอะไรไม่ออกนี่ผมจะใช้มือถือแปลนะครับ ไม่อยากมานั่งแบบเอ้ยแบบว่าเอ้ยกูเสียฟอร์มแบบช่างแม่งเลยฮะ กูหน้าด้านพอนะฮะท่านผู้ชม <laughs> มาชั้น6 7เอ้าหน้ามืด ตัวอะไรเป็นไร ทำไมอยู่ดีหน้ามืดตามัวครับท่านผู้ชมครับ แล้วเอ้ายังไงต่อวะ อ๋อโอเคลืมมา อันยังเอาเชีย ชาอึนิบิดะ โอ้โหมีรูปพระเยซูนะฮะเกี่ยวกับคริสต์นะครับคริสต์แต่ไม่ถึงเราเพิ่งสูญเสียภรรยาเราไปนะฮะ ตัวเราก็ต้องเคว้งๆหน่อยท่านผู้ชมครับ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาว่ะตัวกูมีแบบขยับเท้าโอ้โหเท่มาก ตัวกูยังมีอารมณ์เต้นอีกนะ ตุ๊กตาเนี่ย บ้าไปแล้วนะต้องไปไหนวะเนี่ย กูเล่นถึงแค่นี้ <laughs> ผมเล่นถึงแค่นี้ท่านผู้ชมครับ อันยองโอเชล โอ้บ้านเรานี่แบบโอ้โหนี่คอนโดจริงแบบวะเนี่ย คอนโดหรือว่าบ้าน กว้างขนาดนี้ให้พ่อเล่นเถอะ นะ เฮ้ย ใครเคาะอะไรวะ โว้ย มันใครเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้เกมมึงแหลกแหลกทำไมบ้าบอ อย่าแหลกขอร้อง ใครเคาะอะไรวะ เคาะทำไม ต้องการอะไร ฮัลโหลครับคุณต้องการอะไรครับ ฮัลโหลครับ อะไรวะเนี่ย เปิดตู้ได้ปะเปิดไม่ได้ดูได้ไหมดูไม่ได้ กระดาษอะไรวะเนี่ย เก็บเหรอ เก็บตัวไหนอะกด F เหรอ F ปะ F ไม่ใช่ G K A อะไรวะเดี๋ยวแปลแม่งแบบกลางเพื่อตรวจสอบอ๋อคลิกกลาง โอเค นะฮะ เป็นไงท่านผู้ชมครับ ฉันขอโทษ for you no them and is you was to เหมือนว่าตัวเรามันเป็นไรไม่รู้นะฮะเหมือนว่ามันขอโทษใครทุกอย่าง อ่านออกแต่แปลไม่ออกฮะมา <laughs> มันถึงเวลาแล้วท่านผู้ชมครับ มันถึงเวลาที่เราต้องหน้าด้านนะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฉันขอโทษสำหรับการสูญเสียเจมส์และถ้าคุณต้องการพูดคุยคุณรู้ว่าจะหาที่ไหนฉันรักเพื่อนของคุณและเพื่อนบ้าน นาโดเพื่อนเบอร์นาโด เหมือนว่ามีจดหมายอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาหาเราถ้าเราอ่านไม่ออกครับเรากดแปลบ้างเลยครับท่านผู้ชมครับผมไม่อยากนั่งเสียฟอร์มเลยนะฮะ ถ้าอันไหนอ่านออกนี่ก็ไม่แปลนะฮะ ปิดตัวก่อนตัวเราว่วงนะฮะจะหนาว ตัวเราว่วงฮะจะนอน โอเค วางแฟ้มก่อนนะฮะ ผมต้องกดตรวจสอบไหมเนี่ย นอนหรือว่ามันต้องการพักผ่อนนะท่านผู้ชมครับแล้วผมต้องการพักผ่อนยังไงวะ เดี๋ยวบอกคลิกตรงเนี้ย คุณต้องคลิกตรงไหนวะ แล้วฉันจะพักผ่อนยังไงฉันไม่เข้าใจเลยอ๋อนี่ไง ตัวเราต้องการนอนนะครับ นอนไปเลย ตื่นดิ เฮ้ยเสียงจากไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยน่ากลัวว่ะ เอ้าทำไมกูตื่นมากูอยู่ที่เนี่ย เชี่ยน่ากลัว เอ้า บ้านเราไฟดับเลยท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เราจดหมายอยู่ปะ เฮ้ยเอ้าเราตื่นมาอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะไม่ใช่บ้านกูไม่ว่าไม่มีประตูด้วยเหี้ย เปิดได้ปะเปิดได้โอเค ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ น่ากลัวนะผู้ชมครับ เชี่ยมันจะ jump scare กูวะ อย่าหลอกกูเนอะ โอ้ my god โอ้ my god กูต้องไปทางไหน ทำไมตัวกูเดินช้าจังวะ เชี่ยมันเดินช้าทำไมวะ อ๋อมีคีย์ขวาซูมนะฮะ เปิดตู้ได้ปะเปิดได้ นี่ห้องน้ำ แล้วกูต้องไปไหนอะ นี่ห้องอะไรอะห้องนอนกูปะ อันนี้ห้องนอนกูดิ ตอนแรกผมนอนห้องนี้นะท่านผู้ชมครับ แล้วทำไมผมถึงแบบโผล่ห้องนี้ อะไรอะ คลิกคลิกคลิกอะไร ไม่ต้องการดูแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วเจมส์เราต้องการนอนแล้วเราไม่ต้องการแบบว่าตื่นมาพบเจอกับฝันร้ายนะนี่คือฝันร้ายของกูใช่ไหม ไม่เอาฉันไม่ต้องการฝันร้าย นี่คือห้องน้ำกูเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยผมกลัวเจ๊กันเนี่ย โอ้ภรรยากูมาหลอกกูหรือไงกูไม่เข้าใจเลยว้าย ไอ้เหี้ยหลอกกูขอร้องไอ้สัตว์แม่งเอ้ยเกมผีน่ากลัวไม่เอาไม่เล่นแล้วไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ <laughs> มันน่ากลัวไปอ่ะท่านผู้ชมครับ อันยองเซโย อะไรอ่ะ คือเหี้ยวะ เว้ยเหี้ยพ่อไงสัตว์ ฟ้าผ่าพ่อเหรอ ฮะเป็นอะไร เลยเป็นอะไรเลยต้องการอะไรจากสังคมฮะ เอ้ยเสียงลูก เสียงเด็กร้องไห้ เฮียละค้าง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  เฮ้ยเด็กเฮี้ยมอย่าร้องดิ เฮ้ยเสียงเด็กจากไหนวะ โอ้ my god holy shit โอ้ตัวกูมึงยังเดินไปอีกนะมึงใจกล้ามาก มึงนับถือมึงเลยมึงสุดยอดมาก โอ้โหแม่งสุดยอดมึงเดินไปหาเด็กทำไม กูเป็นมึงนี่กูนอนแล้วแหละ ไม่ตื่นหรอก ฮัลโหลเกม เพื่ออะไร ฮัลโหล โอ้โหแม่งนี่น่ากลัวว่ะ ว้าย เสียงมันก็บิ้วกูจังไอสัตว์ หมดกันความเป็นชายชาตรีในตัวกูเฮ้ยรอยเลือดใครวะ แต่เหมือน แล้วเด็กอยู่ห้องไหน ห้องนี้แน่นอนท่านผู้ชมครับห้องมันเปิดอยู่ ลูกเป็นไรลูกอ้าวลูกไม่อยู่ เป็นเหี้ย สัตว์ ฮัลโหล อยู่ไหน กลัวจริงเนี่ย อย่าทำให้กูหลอนเขาร้อง กูว่ามันรอจำกูแหละ มันรอจำผมแหละท่านผู้ชมครับ โอ้อย่าหาทำเหอะบางเรื่องอะเนอะ บางเรื่องอะอย่าหาทำเนอะ อย่าหาทำเนอะ เนอะ อะไรอะ ตุ๊กตา ใครเล่นตุ๊กตาไอ้สัตว์เก็บได้ไหมอะ กูเก็บไม่ได้ ให้กูทำอะไรอะ ไม่บอกด้วยนะ ให้ผมทำอะไรวะท่านผู้ชมครับ ให้ผมอัญเชิญดวงวิญญาณหรืออะไรตะไบทิ้งไขยังไงต้องออกจากข้างนอกไหมเนี่ย กูต้องไปนอนปะ นี่อะไรวะเนี่ยรอยอะไรอะ เปิดไฟได้ไหมเนี่ยกูเดินมากูไม่เปิดไฟสักดวงเลย ดูก่อน ขอสำรวจก่อนนะครับว่าเกมนี้มีให้เราสำรวจบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับ มีกดหมอบไหมไม่มี เลขคืออะไรวะเนี่ย คุณต้องกดตามเลขปะ ดูก่อนดิ มันมีเลขปะอ๋อไม่ใช่เลขกูคิดมากไปเอง มันไม่มีเหี้ยใช่ไหม บอกกูหน่อยว่าห้องนี้ไม่มีเหี้ยอะไรกูจะได้ไป กูไปนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม งั้นกูไปนะ กูไปนะเอา เดี๋ยว เธอ ท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้น เอาตีนกูเอา เดี๋ยวนะกูติดบั๊กเหรอหรือไง ทำไมกูออกจากห้องนี้ไม่ได้เฮียไม่บอกเฮียกูเลย มึงไม่บอกเฮียอะไรกูเลยมึงขังกูอีก ในห้องไม่มีอะไรให้ผมเก็บเลยนะว้าย โอ้ภรรยาของผม นั่นคุณเหรอผมคิดถึงคุณมากเลยแต่ว่าผมฝังคุณไปเลยนะแล้วคุณมาที่นี่ได้ไงอ้าวเดี๋ยวเฮียละ ตัวกูหายใจช้ามาก เฮ้ยหายใจเร็วดิหายใจช้าเฮียนะมันตายฮัลโหลเธอเป็นไรอ่ะ เธอ 안녕하세요 자은입니다 자은입니다ว้ายอย่าไปบอกตายซะเถอะ โอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชม ผมก็เริ่มใกล้หายกักตัวเริ่มดีกันเลยนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับและใต้เมนผมอ่านเมนทุกเมนเลยขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ใกล้หายแล้ว ก็บ๊ายบายครับเกมนี้หลอนนะเหี้ย